เราเจอศัตรูพืชแล้วครับ มันคือเพลี้ยเด้อค่ะ มันคือเพลี้ย เห็นบ่คะ เพลี้ยดำค่ะ เพลี้ยดำ เราก็จะกำจัดด้วยการใส่น้ำยา โอ้ บ่แม่น น้ำผสมสะเดาป่าเด้อค่ะ สะเดาป่า สะเดา สะเดา นี่คือผลงานของเรา ก็มา สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่สวนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นค่ะ อยู่สวน อยู่โรงเรียนอนุบาลค่ะ ต้นหมากรากไม้ผักมีตีตาเด้อค่ะเด้อ เกิดการอิหยังฮู้บ่ค่ะ เกิดการมี เขาเอิ้นอิหยังเกาะค่ะ มีเพลี้ยมาค่ะ เป็นเพลี้ยสีดำๆ ค่ะ ดังนั้นเฮาสิจัดการแก้โดยการใส่สะเดาค่ะ เบิ่งต้นสะเดาค่ะ เพชรสิพาเด็กน้อยนะคะ ใส่ผักสะเดาหดค่ะ เบิ่งว่าเพลี้ยสิกำจัดเพลี้ยได้บ่ค่ะ เป็นสูตรของทางการสั่งมาค่ะ บ่แม่นทางการดอกค่ะ คนแก่ คนเฒ่าคนแก่ค่ะ บอกเพชรค่ะ คนแก่นี่ก็คือ คนแก่อยู่นอร์เวย์ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ
Det er så bra nok, Johanne.
ยะ เฮาก็สิยองยองค่ะ เพชรกับพาเด็กน้อยยองเนาะค่ะเนาะ Arma genser, trekk det opp. Ja.
Jeg må ikke, for det mine skal bli opp.
Ja. Jeg håper den der rosa går den bort. Så det, ja, det går ikke, det er ikke ødelegger planta vår. Jeg kan vise dere her òg.
Thomas. Ja,
Abdara tom, eller?
Ja.
Her, tomater, her.
Tomater.
Her. Ja. Sånn. Og så sånn her.
Hallo.
Skal det rana?
Nei.
Ja, og så da, sånn der.
Nå får ikke jeg.
Ja, du skal få etterpå.
Ligger det så masse vann.
Jeg skal bare filme. Og så nå kan du vanne der borte. En, to, tre. Vær så god.
Nei.
ต้นถั่วค่ะ ต้นถั่ว เพชรกับเด็กน้อยนักเรียนปลูกเนาะค่ะ นี่คือดอกไม้ค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตากำลังขึ้นงามค่ะ กำลังขึ้นสวย นี่คือถั่วลันเตาเนาะค่ะเนาะ เพชรก็จะให้มันขึ้นข้าง แล้วก็ตามด้วยดอกอีหยังนี่ ดอกทานตะวันค่ะ จะต้องเอาหญ้าแล้วเด้ค่ะ รกแล้วเบิ่งสภาพเด้อค่ะ คลิปที่แล้วตั้งแต่ก่อนหน้าร้อนเนาะค่ะ หน้าใบไม้ผลิ เพชรก็พาเด็กน้อยนักเรียนพากันขุดเนาะค่ะ เพื่อจะเฮ็ดที่ปลูกผัก นี่คือถั่วลันเตากำลังสวย ถั่วแขกค่ะกำลังขึ้นห่างพอดี บรรยากาศ นี่ถั่วลันเตาตัวนี้ ตัวนี้บ่ค่อยสวยนะคะ คิดว่าน่าจะปุ๋ยบ่พอค่ะ ต้องเพิ่มปุ๋ยใหม่ค่ะ ต้องเพิ่มปุ๋ยใหม่ ตามด้วยใบออริกาโนนะคะ ต้นหอม เขาเรามาตัดหญ้าตอนนี้เนาะ สะระแหน่ค่ะ เอามาจากสวนค่ะ เบิ่งต้นนี้ต้นมันแก้ว มันสิได้กินบ่คะ ถมแล้วถมอีกอยู่นี่ นี่คือต้นมันแก้วนะคะ ภาษานอร์สก็ søtpotet มันหวาน มันหวาน อู้ย เบิ่ง เบิ่ง นี่คือดอกไม้ กระถางนี้ดอกไม้เลยนะคะ กระถางนี้ดอกไม้ค่ะ นี่คือต้นแมวเหม็นเนาะค่ะเนาะ เพชรว่าสิปลูกไว้อยู่บ้านเนาะค่ะ เพื่อที่จะให้แมวบ่ไปขี้ใส่เนาะค่ะ นี่ก็ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ นี่ดอกลาเวนเดอร์ ดอกลาเวนเดอร์ค่ะ ปีหน้ามันสิขึ้นมาอีกค่ะ ส่วนนี้ก็เผิ้งค่ะ ฮังเผิ้ง หวังว่าโรงเรียนอนุบาลเปิดมาเผิ้งสิมาอยู่เนาะค่ะ นี่เลย ต้นสควอชค่ะ นี่คือต้นสควอช ตรงนี้คือต้นสควอชค่ะ เพชรเพาะอยู่ข้างในเนาะค่ะ แล้วก็เอามาลงดินค่ะ มีดอกไม้เสริม อ้าว มีแมลงขึ้นมาด้วย ตายแล้ว มีแมลง นี่คือแมลง มีแมลงขึ้นมาค่ะ ต้องกำจัด นี่ค่ะ ที่เอาไว้เพื่อจะเฮ็ด อะไรนะกะโหลกผีค่ะ ในวันฮาโลวีน นี่คือเริ่มใส่ปุ๋ยค่ะ เรดดิกเรดดิกเมื่อวานนี่โรยปุ๋ยโอ้ยบ่แม่นโรยปุ๋ยค่ะ โรยดินเพราะดินเหลือ ก็เลยโรยดินเพิ่มดินเข้าไปค่ะ ต้นมะเขือเทศ แครอทกำลังปงค่ะนั่นๆๆแครอทสตรอเบอรี่ ปีนี้จะอาจจะบ่ได้กินเด้อสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ นี่ค่ะเพชรก็จะรดน้ำกับนักเรียนเนาะค่ะ สายยางบ่ถึงค่ะ สายยางบ่ถึงหายก็เหี่ยว เด็กน้อยจะใส่ บัวรดเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพชรก็จะรดตามหลังค่ะ เพราะว่าเขานี่รดบ่ดีอยู่แล้วเนาะบ่ต้อง คาดหวังกับเด็กเนาะค่ะ เปลี่ยนสายยางไม่ถึงนะคะ Ja.
Jeg tar sånn på baksida, så putter jeg hånda inn i hagen.
Hæ? Vann i barnehagen. Se på det sånn og noen som tisser sånn. Vil jeg vanne deg, Max?
Hallo, Snille Pat. Snille Pat.
Snille Eva!
Heter ikke Eva.
Ja.
Hvor har du den der, Pat?
Jeg har Kamala på.
Så må du ha
ตอนนี้มาตรการยกเลิกใส่ ผ้า กำลังสิเดินทางไป เฮ็ดใบขับขี่ค่ะบ่แม่น ไปเฮ็ดคอร์สใบขับขี่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าก่อนขับทางไกลเนาะค่ะเนาะเพชรต้องเข้าคอร์สนำพ่อก็เข้าคอร์ส เลิกงานบ่ทันเลิกงานหรอกค่ะ ออกงานก่อนก็ต้องแล่นขึ้นรถบัสทันทีบ่แม่นรถไฟรถไฟ โอ๊ยเมื่อยหลายก็มั่วหลายค่ะ รถมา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 เร็วๆรีบมา มาแล้วก็
No more hope is left in me. I can see what comes my way, and I'm always lost.